อย่าลืมทุกๆเดือนเราจะสุ่มเม้นแรกของแต่ละคลิปในเดือนนั้นๆ เพื่อหาผู้โชคดีรับรางวัลไปเลยฟรีๆ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Flipsmile วันนี้นะครับผมจะมารีวิวไฟฉายจิ๋วจาก Olight นะครับก็เป็นไฟฉายที่เราสามารถพกพาได้สะดวกนะครับเป็นพวงกุญแจก็ได้แล้วก็ความสว่างเนี่ยเรียกว่าครอบคลุมประโยชน์ทั่วไปในชีวิตประจำวันนะครับโอเคเดี๋ยวเป็นยังไงเรามาดูกันเลยครับโอเคสำหรับ i3e นะครับก็เป็นแพ็กเกจเล็กๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ มีรับประกันถึง5 ปีเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาแกะดูกันซึ่งผมบอกก่อนว่าอันนี้ผมแกะออกมาแล้วนะครับแต่ว่าจะให้ดูแพ็กเกจข้างในว่าเป็นยังไงนะครับ แพ็กเกจข้างในก็ จะเป็นถาดแบบนี้ นะครับพร้อมกับคู่มือ โอเคในส่วนของตัวไฟฉายนะครับอันนี้เนี่ย ผมเอามาห้อยเป็นพวงกุญแจเอง ก็คือเดิมทีจะมีแค่ตัวไฟฉายกับห่วงเล็กๆอันนี้ นะครับน้ำหนักเนี่ยเรียกว่าเบามากๆแล้วก็ใช้ถ่านเป็นถ่าน Triple A นะครับเพียง1ก้อน เท่านั้น แล้วเราก็หมุนเข้าไปได้เลย เวลาใช้งานเราก็แค่หมุนให้แน่นตัวไฟฉายก็จะติด เวลาเราไม่ใช้เราก็หมุนกลับแค่นั้นเอง ใช้งานง่ายมากๆสามารถ หมุน ด้วยมือเดียวก็ได้ นะครับโอเคเราหมุนให้แน่นแล้วก็ปิด นะครับเพื่อความสะดวกก็ ห้อยเป็นพวงกุญแจได้เลยบอกเลยว่าน้ำหนักเนี่ยเบามากๆแล้วก็ในส่วนของความสว่างตัวนี้เนี่ยมีความสว่างอยู่ที่90 ลูเมนนะครับแล้วก็ในกล่องเนี่ยเขาบอกว่าสามารถใช้งานได้ต่อเนื่องถึง45 นาทีเลยนะครับ ก็ เรียกว่าเป็นไฟฉายที่ เล็กกระทัดรัดน่าสนใจสำหรับการพกพานะครับใช้งานทั่วๆไปเนาะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยราคาไม่แพงเลยอยู่ที่ประมาณ 200-300 ประมาณนี้ครับไม่แพงเลยหลักร้อยเท่านั้นเอง ก็ใครสนใจลองไปหาดูกันได้นะครับสำหรับ Olight i3e นะครับครับก็จบไปแล้วสำหรับการรีวิวไฟฉายตัวจิ๋วจาก Olight นะครับก็เป็นหนึ่งในไฟฉายที่สามารถพกเป็นพวงกุญแจได้ด้วยพกพาสะดวกนะครับแล้วก็ใช้แบตเพียงถ่านก้อนเดียวเท่านั้นเองลองไปเลือกดูกันได้แล้วก็ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ